สวัสดีครับ ผมขุนนิลขุยไทยนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงขุนนิลเข้าวัดครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปเที่ยววัดกันนะครับ วันนี้เป็น อี พี หนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่าผมจะพาไปวัดไหนนะครับ
ครับผมมาถึงแล้วครับ วัดแรกที่ผมพามานะครับ เป็นวัดประชุมราษฎร์นะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบวัดก่อนนะครับ ครับผมวัดประชุมราษฎร์นะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอลำลูกกานะครับตำบลบึงคำพ้อย จังหวัดปทุมธานีนะครับ ระยะทางถ้าเทียบจากปากทางลำลูกกานะครับ ถนนพหลโยธิน มาถึงวัดประมาณ สิบสี่ กิโลครับ เป็นวัดที่อยู่ติดถนนเลยนะครับ ไม่ไกลมากเกินไปนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆ ถ้าเกิดผ่านมาแถวลำลูกกาแวะมาเที่ยวชมที่วัดนี้ได้เลยนะครับ ในรูปนะครับเป็นพระ อรหันต์ร้อยแปดนะครับ ด้านบน จะเป็นประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ตั้งแต่เริ่มประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยวัดนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นด้านในของวัดนะครับ จะเป็นตรงกลางเนี่ยที่ผมถ่ายมาไม่เห็นชัดเนี่ยจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุจำลองนะครับ และมีองค์เทพให้เราสักการะบูชานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบูรพกษัตริย์นะครับ ของเราเองนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นพระประจำวันนะครับ ให้เรา แลกเหรียญมาใส่บาตรตามประจำวันเกิดของได้เลยนะครับ <coughs> นะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็น เป็นห้องของ ปู่ฤาษีนะครับ จะเป็นปู่ชีวกนะครับ นี่เป็นด้านบนนะครับ ใต้พระประธานองค์ใหญ่นะครับ พระพุทธมงคลนิมิตนะครับ พระประธานองค์ใหญ่นะครับ นี่คือด้านใต้ฐานท่านนะครับทำหลังคา ไว้กันฝนด้วย นี่คือองค์พระพุทธมงคลนิมิตนะครับ องค์ใหญ่ที่เขาเห็นแต่ไกลเลยนะองค์นี้ครับ สวยสง่างามมากเลยครับผม ตอนนี้เป็นโบสถ์ของวัดประชุมราษฎร์นะครับกำลังบูรณะกำลังสร้างอยู่นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะร่วมทำบุญแวะมาทำบุญสร้างโบสถ์ที่นี่ได้เลยนะครับผม สุดท้ายครับ ไถ่ชีวิตโคกระบือครับ แวะมาทำบุญทำทานที่วัดได้เลยนะครับ รีวิวนี้อาจจะสั้นนิดนึงพอดีฝนจะตกนะครับ ผมก็เลย ทำรีวิววัด สั้นนิดนึงนะครับ ฝากติดตามชมใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ